สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม SKG นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเฟืองนะครับผมทั้งสายแมกนัสแล้วก็สาย full support นะครับในช่วงเริ่มต้นเลยตั้งแต่เลเวล ห้าสิบห้า ที่เราได้ใช้เฟืองจนถึงเลเวล เจ็ดสิบ นะครับก็คือเป็นเฟืองใช้ได้ยาวๆจนกว่าจะเปลี่ยนเป็น high class จนกว่าจะมี เฟืองใหม่มาอีกนะครับตรงนี้เรามาดูกันเลยครับเริ่มต้นด้วยที่ท่านผู้ชมมาคลิกตรงนี้เลยครับที่หน้าต่างช่องตัวก่อนแล้วก็ไปที่เฟือง โดยเบื้องต้นเนี่ยตัวเกมแนะนำมาให้แล้วนะครับก็ผมไปส่องมาแล้วดีมาก <laughs> สังเกตมาหลายทีแล้วตัวเกมที่เขาแนะนำให้เนี่ยมันดีอยู่แล้วดีอย่างไรเรามาดูกันนะครับ Healing Effect นะครับของตัวแรกของสาย Support เลยนะครับก็จะได้เป็น Effect Heal เลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์มาเลยก็คือได้มาเลยแบบไม่ต้องลุ้นเพราะฉะนั้นเฟืองหลายเฟืองที่ท่านผู้ชมสังเกตถ้าได้มามันจะเป็นเฟืองประเภทโอกาสในการติด ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง แปดเปอร์เซ็นต์ บ้างโน่นนี่นั่นบ้างมันก็เลยแบบว่า มันลุ้นยากอะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้กด heal รัวๆใช่ไหมอ่าฉะนั้นใช้ที่แบบเพิ่มเอฟเฟกไปเลยอ่ะจะดีกว่านะครับอันนี้เป็น top ตัวแรกของสาย heal นะครับต่อมานะครับ Healing Prism นะครับตัวนี้ก็คือเมื่อเราใช้ heal เนี่ย จะเพิ่ม ฮอส หนึ่งครั้งให้กับเป้าหมายต่อเนื่องห้าวินาทีเฟืองมันนี้ครับ Healing Prism นะครับก็คือเมื่อเราใช้ heal นะครับ ปึ๊บ อ่าก็จะเพิ่มเนี่ยฮะนี่คือ ฮอตของมันนะครับ อ่าเป้าประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้เป็น Healing Insignia นะครับผมก็ เมื่อเราใช้ Heal มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะเป็นเฟืองประเภท ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างพื้นที่ ฉะนั้นมันเป็นเฟืองที่มันไม่ค่อย มันมีโอกาสติดอ่ะอ่ามันก็เลยโดยมองผมแล้วก็ทั้งที่ตัวเกมแนะนำมาเนี่ยก็คือพวกที่มันเพิ่มไปเลยเนี่ย ดีกว่าพวกที่ต้องลุ้นโอกาสพวกเฟืองประเภทที่เป็นลุ้นโอกาสต่างๆนะครับอ่า อันนี้ต่อไปเป็น Core Overlord ก็เป็นประเภทเมื่อเราใช้ skill สำเร็จจะทำให้ damage ไม่ใช่เอฟเฟกต์ อันนี้ก็ไม่ค่อยอะไรอะไรเท่าไหร่แล้วก็ Blessing Boost อันนี้ก็อีกหนึ่งเฟืองที่ดีเหมือนกันก็คือปกติเราใช้ Blessing อยู่แล้วถ้าเราได้เฟืองพวกนี้มาก็จะทำให้ อ่า Base นะครับ Blessing เนี่ย ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมอ่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลยถือว่าโอเคเยอะนะฮะต่อไปมาครับ ของสายแมกนัสบ้างครับด้านบนเลยครับ นะฮะ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นของเฟืองของ prediction นะครับนะฮะของ Magnus ก็คือก็ได้ Fix Cast นะครับผม ลดลง ศูนย์จุดห้า วิแล้วก็ cooldown นะครับลดอีก ศูนย์จุดหนึ่ง วิแล้วก็มาในส่วนของที่รองลงมานะครับก็คือเป็นเพิ่ม boost ของ Magnus เลยนะครับ นะฮะก็คือม็อบเป้าหมายที่รับ damage จากอ่า Cross Exorcism เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่างต่อเนื่องตามลำดับเลยโอเคนะครับต่อไปลองลงมานะครับผม ก็ตอนนี้เมื่อสังหารศัตรูจะทำให้ variable casting เนี่ยแล้วก็ fix cast time ลดลงอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็โอเคอยู่นะ ค่อนข้างโอเคอยู่เฟืองนี้นะครับ ก็ลองลงมาเหมือนกัน ประมาณนี้เลยส่วนไอ้สองเฟืองสุดท้ายผมว่าที่ตัวเกมแนะนำเนี่ยไม่ต้องไปดูแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย สามตัวแรกก็ดีอยู่แล้วนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีเฟืองอีกมากมายนะครับ ที่ยังมีอีกแต่มัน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 ไม่ค่อยดีนะ <laughs> ผมเช็คผมเช็คมาหลายอย่างแล้วไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีตรงนี้มันก็คือมันเป็นเฟืองประเภทโอกาสติดนะครับผมโอกาสติดอย่างเช่นอ่า healing prayer นะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ skill heal fix cast อันนี้อันนี้ไม่ใช่โอกาสติดนะตัวตัวนี้ก็เป็น ใส่ปุ๊บปกติ heal คุณอ่ะมันจะ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี ปกติ heal จะไม่มีเวลาไล่แต่เมื่อเราใส่ skill อันนี้ healing prayer เข้าไปจะไล่เป็นอย่างไรผมใส่ให้ดูเลยนะครับ ใส่ healing prayer นะครับอ่า ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนใส่นะครับ ก่อนใส่เราก็ heal อ่า ทีนี้พอเราใส่ไปแล้ว ปึ๊บปั๊บ อ่า นี่ครับ ซึ่งมัน แรงขึ้นเป็นเท่าเลย ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ผมมองแล้ว <laughs> ถ้าใช้เฟืองนี้ไปใช้ Sanctuary Heal เพื่อนน่าจะดีกว่านะครับผม ก็เลยผมว่าไม่ work ฉะนั้น ไอ้ที่ตัวเกมแนะนำมาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าดีอยู่แล้วนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถถามได้ครับ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ